สวัสดีครับชาวชิบิเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะ วันนี้เรามารีวิว Veritas of Earth นะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอัปเดต แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีรีวิว คลาวกับทิฟ้าอีกใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ค่อยแน่ใจว่ารีวิวตอนนี้มันจะถูกต้องสักทีเดียวนะ เพราะว่า มันยังไม่มี140แล้วก็ ยังไม่มี Transcendence ด้วยใช่ไหมแล้วก็ยังไม่มี Limit Break ด้วยก็เลยแบบว่ามันเอ้ยไม่ใช่มันยังไม่มี120ป่ะ อันนี้มี120ยัง มี120แล้วมั้งทุกตัวน่าจะมี120หมดป่ะ มีป่ะ ใช่ มี job level 25โอเค ก็แปลว่ามี120นะ แต่ว่ายังไม่มี140เนาะ ไม่เป็นไรก็ถือว่ารีวิวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตัวนี้มี TMR ที่ดีมากนะ เป็นเกราะหนักที่บวก Single Target Resistance 20 แล้วก็บวก Courage ด้วย คือก่อนหน้านี้ที่ TMR มีทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการชุบชีวิตก็คือมีรีเลสของตัว ชื่ออะไรนะฮาโลวีนใช่ไหมอันเดียวแล้วก็ไม่เคยออกมาอีกเลยมีอันนี้โผล่มาแต่ยังดีที่อันเนี้ยมันใส่ไม่ได้ทุกอาชีพเหมือนอันนั้นอันนั้นมันเล่นใส่ได้ทุกอาชีพเลยมันก็เลยแบบว่า ขี้โกงไปหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยเอาจริงๆก็โกงเหมือนกันเพราะว่ามันใส่ให้แทงแล้วบวก single target resistance ใช่ป่ะแล้วทำให้แทงตายยากด้วยใช่ไหม ถือว่าอันนี้ดีมากเลยในแทงหลาย ๆ ตัวที่มันไม่มี Courage อย่างเงี้ยมันก็ทำให้อันเนี้ยเติมเต็มมาก ๆ ในการเป็นแทงนะครับ ถือว่าดีอย่างน้อยอ่ะมันได้ฟรีจาก Guild Wars ใช่ไหมก็ควรจะทำเป็นเลเวล99 มีทุกคนเนาะต้องทำอ่ะเราต้องมีอ่ะ บวก HP กับAttack 15 นะ HP 10% Attack 15%ตาม Master Ability นะ แล้วก็อันนี้ Increase Single Target Resistance 15 ด้วยนะ ถือว่าโอเคเป็นแท้งแหละ อันนี้มี HP ในบอร์ดอีก 15%นะ แพ้ลมชนะสายฟ้านะครับ ต้องเป็นธาตุดินเนาะ อันนี้คือกันทุกอย่างยกเว้นปืน แพ้ปืนแค่ 10%กัน slash 20 กันแทง 15 กันหมัด 20 กันเวท 15 อันนี้คือ resistance ดีมากนะ กันพิษ 10%กัน charm 50 แล้วก็กัน paralyze 50 ถือว่า เป็นทุกอย่างดูดีหมดเลย ทุกอย่างดูดีหมดเลย เอามาดู skill กัน น่าจะเป็นตัวหมัดใช่ไหม range มันจะสั้นหน่อยเนาะ อันนี้เพิ่ม defense 20 ถ้าต่อยได้ได้เพิ่ม defense 20 อันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ระยะก็สั้นไปนิดนึง อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ skill หนึ่งคนละ skill อันนี้ลด physical damage 7,500 HP นะ อันนี้คือดีอยู่ แล้วก็ถ้ามี เดี๋ยวนะแป๊บนึง CT up when HP is below 50% for self อ๋อโอเค ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 50%จะได้ CT up แล้วก็มี Protect กับ Shield อย่างละ 25%ด้วย นี่คือเป็น buff Defense ให้ตัวเองเลยแน่ ๆ คือโดนเบาลงแน่นอน ส่วนอันนี้มาดูอันนี้ อันนี้ได้ translate อังกฤษดิได้ไหม ไม่แปลให้ผมด้วย นี่เพิ่ม Haste 8 นะให้ตัวเองแล้วก็ physic กับ magic distance base นะครับ ยิ่งอยู่ไกลยิ่ง ยิ่งโดนเบาใช่ไหมเออ ใช่ดูที่อยู่ไกลไกลหกช่องเนี่ย ก็จะกันได้10นี่ ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค แล้วก็ถ้ามีเพื่อนอยู่ในระยะจะเพื่อนจะได้ลด damage taken นะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็น magic หรือ physic ไปดูข้างล่าง แล้วก็จะได้Chain resistance down เป็น type นะ ไม่ใช่ element ก็คือหมายถึง weapon type ซึ่งเป็น chain ของ weapon นะ ไม่ใช่ chain ธาตุนะครับ before attack ด้วยไปดูข้างล่างสิ นี่ระยะ reduce physical damage taken 25%แล้วก็damage reduction นี่อันนี้คืออันนี้นะ นี่ damage reduction 25%เหมือนกัน แล้วก็Chain resistance 30 โอ้ดีมะอึดเลยทำให้เพื่อนๆอึด อันนี้เป็นตัวที่ดีมากอยู่นะ เออ น่าจะเป็นตัวฟรีด้วยเนาะ มีอันนี้อีก เพิ่ม haste อีก มีเพิ่ม haste สอง skill เลยเหรอ มันจะเพิ่ม haste ไปทำไมเยอะแยะเนี่ย <laughs> เอออ๋อ มันเพิ่ม haste เมื่อ HP น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50%แล้วก็เพิ่ม defense 40 3 turn เมื่อ HP มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50%อ๋อ คือใช้ปุ๊บมันจะแบบว่าเพิ่ม cri evade ด้วย 50 เพิ่ม evade 25 เพิ่ม HP 50%ด้วย อันนี้คือ ไม่ได้บอกว่าแบบ เอออยู่เป็น turn แล้วลดอะไรเอา3 turn อันนี้3 turn ก็คือต้องใช้ตอน HP ต่ำกว่า 50%เท่านั้นถึงจะเก่งละมั้งถึงจะดีละมั้ง มันก็เป็น skill ที่ดีนะ เพิ่ม HP ด้วยเพิ่มอะไรด้วยเออเยอะอยู่ ถือว่าดีเลยนะ อันนี้แต่ต้องไม่ตายก่อนนะ ต้องอยู่อึดๆก่อน ก็คือสมมุติว่ามี TMR เป็น แบบ courage ใช่ไหมก็ courage ใส่ตัวเองแล้วก็พอ HP ต่ำมันก็ใช้ skill นี้ปื้มแล้วก็ heal ขึ้นมา แล้วก็ defense อึดๆขึ้นมาใช่ปะอันนี้ AOE 6 ช่องด้านหน้านะ ลด defense pen ของศัตรู 30ทำให้ศัตรูตีเบาลง damage ละ65เนาะแล้วก็อันนี้ dispel auto revive single target แล้วก็damage 200%ศัตรู froze ไม่มีใครใช้ froze แล้วล่ะ ในโลกนี้ช่างมัน <laughs> ก็เอาแค่นี้ก่อนในฐานะเป็นตัวฟรีถือว่า skill โจมตีน้อยแล้วก็แต่ว่าเนื้อเนื้อนะ ไม่ต้องคิดระยะสั้น การ skill โจมตีน้อยแต่ว่าอึดประมาณนี้นะเอออันนี้ตีลด Magic Attack อันนี้ระยะไกล AOE อันนี้ทำให้ตัวเองอึดขึ้นนะครับ เพราะตีแล้ว debuff ศัตรูเนาะ damage ละ65%อันนี้ อ๋อ อันนี้ buff เพื่อนให้เพื่อนไม่โดน Magic Attack Spirit Defense แล้วก็เป็น debuff นะ จะไม่โดนเลยกัน debuff 100%ใส่เพื่อนรอบๆนี้นะครับ แล้วก็ Increase debuff resistance for all attack type resistance อ๋อ ลดการโจมตีกับการdebuff ที่มันทำให้ attack type ลดลง เออ ใช่ไหม debuff resistance for all attack type resistance เออ ใช่แหละ คิดว่าใช่นะ <laughs> ด้วยก็คือเพื่อนจะไม่โดน debuff ที่เกี่ยวกับการโจมตีแล้วก็การป้องกันเลยประมาณนี้ แล้วก็มี Monk แถมมาให้แล้วก็มี Great Knight แถมมาให้ด้วย Great Knight นี่คือ job ของ น้องง่วงปะใช่ไหม ใช่ job นี้ปะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้มี บวก attack 150% หนึ่ง turn นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้มันเป็น skill ของ Monk ใช่ไหม Monk เป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความคิดผมมานานแล้วไม่ว่า Monk ไปอยู่กับอะไรก็ ทำตัวให้ work ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อย่างถ้าก็ระยะสั้นแล้วก็การันตีฮิตก็ถึงจะ buff มาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างท่านี้มัน damage 121% เองถ้าเป็นแทงด้วยก็จะตีเบาเข้าไปอีกเนาะอันนี้ 165% โดน 3-4 ช่องไปข้างหน้าก็ใช้ยากอยู่ดีถ้าที่มัน ศัตรูยืนเป็นเส้นตรงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นยากกว่าพวกกากบาทหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โฟร์ก็ไม่มีใครใช้อยู่แล้วเนาะ ส่วน Great Knight อันนี้บวกอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูซิ Dispel Auto Restore โอเค ลบ Dispel นะ เอ้ยลบ Regen เนาะแล้วก็อันนี้ตี Silent อันนี้ตีลด Attack แล้วก็อันนี้ลด Earth Resistance 30 แล้วก็อันนี้ Stun รวมๆก็ผมคิดว่าใช้ sub job ของตัว job main ดีกว่าเพราะว่าเป็นระยะเป็นอันที่ skill ค่อนข้างระยะดีแล้วก็ debuff ที่ดีแล้วก็มี debuff พวกนี้ด้วยซึ่งไอ้ debuff พวกนี้มันเจอกันบ่อยอยู่ช่วงนี้มันใช้อัด debuff พวกนี้ใส่กันบ่อยอยู่เพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่าพวกนี้อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ถึงจะบอกว่าอยากได้การันตีฮิตแต่ว่า ตัวมันไม่น่าจะแรงพอที่เอาไป ต่อยใครแล้วคาดหวังได้ในความคิดผมนะ ส่วน skill เขียวก็คือเพื่อนวันนี้ HP 12 Defense 13 บวก Haste 5 แล้วก็ทำให้ debuff Awakening 15 นี่ก็กลางๆอ่ะทำเป็นของ tank physic เต็มที่เลย ส่วนอันนี้ ถ้าคิดว่า damage ไม่พอก็เพิ่ม attack กับ strike ไปหน่อย อันนี้ก็จะทำให้ตัวเขาตีแรงขึ้น หรือไม่ก็อันนี้อาจจะดีกว่า defense pen 40 แล้วก็อันนี้ 24นี้ดีกว่าข้างบนนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า อยากให้อึดแบบอึดเลยอึดเอาไปแทงเลย แล้วก็แต่ว่าอันนี้จำเป็นจะต้องสู้กับ Light Dark Lightning แล้วก็ Earth เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่า meta ตอนนี้มันเป็น น้ำกับน้ำแข็งซะเยอะใช่ไหม A2 แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไม่แน่เดี๋ยวมีคามาคาก็จะเป็น Light เหมือนกันก็น่าจะเป็นตัวที่มันจะมา meta เหมือนกัน ทีม Dark Light ก็คือทีมแม่ มืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เจอน้อยลงมากกว่าทีม A2 กับทีมจุ่มเยอะเนาะ แต่ว่าโอเคทีมดินอาจจะเจอได้อีก ก็ใส่อันนี้ก็อาจจะช่วยได้นะก็แล้วแต่ละกันว่าอยากให้มันอึดแค่ไหน คือถ้าไม่คาดหวัง damage เลยใส่อันนี้ไปเลยก็พอไหวนะ ในความคิดผมนะครับHP 15 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนี้ เคาน์เตอร์ก็ อันนี้เลย slash strike damage 70%นะครับ อันนี้ ลดไป 40%เนี่ย โอกาสอันนี้คือถือว่าดีอยู่ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยเป็นตัวที่มาเพื่อแทงอ่ะแล้วก็แต่อย่างน้อยต้องทำเอา TMR อยู่แล้วเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากก็ทำเลเวล 99 ไว้เอา TMR มาใช้ไปใช้กับตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอดู140 ก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็ดู limit break ด้วยมันจะค่อยๆมาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่อะไรก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวแท้งที่ใช้งานได้ของธาตุดินเลยแหละ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมหมัดใช่ไหมถ้าใครเล่นทีมหมัดอยู่ตัวนี้อาจจะเป็นตัวแท้งที่เลิศมากๆก็ได้ แต่ว่าทีมแมตช์ส่วนใหญ่เขาไม่ได้คาดหวังตัวแท้งแล้วเพราะทุกตัวเป็น bruiser ด้วยกันใช่ไหมมันก็ยากอีกอ่ะเอาล่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็แล้วแต่ชอบนะ ส่วนตัวมองว่า ทำเอา TMR แน่นอนแหละ แต่ส่วนอย่างอื่นก็ใช้งานได้เป็นแท้งแล้วกันใครไม่มีดิวโดจะเอามาแท้งเป็นแท้งธาตุดิน รอเลเวล140 ได้ limit break ผมว่าก็เป็นตัวที่แท้งได้นะครับ ที่ดีเลย โอเค ประมาณนี้นะ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน